คลิปนี้เป็นคลิป random ชุด B เราจะดูดวงในหัวข้อที่ว่า ภายใน 10 วันเนี้ย ภายใน 10 วันเนี้ย เขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาจะติดต่อกลับมาหาไหม หรือ say no เราก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่ดูว่า เขาจะติดต่อกลับมาไหม แล้ว คนคนนี้ น่ะ คนคนนี้ เขาคบหาอะไรกับใครอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้ แต่เขาไม่บอกคุณนะ อะไรแบบเนี้ย เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะ โอ้ คิดว่าไม่อะ เนี่ย ไม่ โอ้ เดทขึ้นนี่ชัดเลย คุณจะได้รับสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับเขา คุณน่ะ เหมือน อันนี้เป็นคนส่งสัญญาณนี่คือประภาคารถูกไหม แล้วก็มีคนจุดคบไฟ3อัน คุณจะได้รับรู้สัญญาณบางอย่าง แต่เอ๋ขอบอกเลยนะว่าเอ๋คิดว่า มันจบกันไปแล้วอะ เนี่ยไพ่ความเป็นศัตรู โจรแอบดูบ้านเศรษฐี ก็คือ แอบส่องเฟซ แอบส่องอะไรเนี่ย อันเนี้ยก็คือโดนผีร้ายหลอกหลอน ก็เป็นฝันร้ายอ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันจบสิ้นกันไปแล้ว ต่างฝ่ายต่างแต่งงานกันไปแล้ว คุณเองก็ ยังไม่ลืมเขาอ่ะ เหมือนตัวคนคนนี้เขาแต่งงานไปแล้วนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ถ้าเป็นผู้ชายก็ เขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วอ่ะ อาจจะมีคู่หมั้นแล้ว มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว หรือแต่งงานแล้ว เนี่ยคือ เดท คือจบไปเลย คือเดทนี่คือไม่เหมือนกับ8ถ้วยนะ 8ถ้วยนี่ก็คือแยกทางกันเดิน แต่โอกาสจะกลับมา return นะมันมี แต่อันเนี้ยก็คือ เขาไปแล้วไปรับอ่ะ ถ้าไม่อยากทำร้ายจิตใจตัวเองก็ เจ็บทีเดียว คุณเคยเป็นหนองไหม เป็นฝีไหม ปวดมากเลย ใครเคยเป็นฝีอ่ะ ปวดมาก โอ้โห มันทรมาน มันปวดมากฝีเนี่ย แต่พอยอมเจ็บนะ เจาะมันสักจึ๊กนึงนะ หนองพุ่งนะ ก็บีบมันออก หาย คุณอ่ะเหมือนนอนฝันร้ายอ่ะ ความทรงจำอ่ะบางครั้งมันก็เหมือนมีด ถ้าเก็บไม่ดีมันก็ทิ่มแทงตัวเอง ความทรงจำของคุณกับคนคนนี้มันหลอกหลอน คุณก็แอบ อันเนี้ยเอ๋ขอตีว่าแอบส่อง Facebook เขาอะคุณน่ะแอบส่อง Facebook แอบส่อง Instagram อันเนี้ยเหมือน เมียไม่ให้เข้าบ้าน คนแบบไม่ให้เข้าอ่ะ ถ้าถามว่าเขา ถ้าเดทขึ้นเนี่ย เอ๋บอกได้เลยนะว่า 100% น่ะ ก็คือจบถาวร เขาไม่กลับมาแล้วล่ะ จบแล้วจบเลยจบถาวร แทบจะไม่ต้องดูเพิ่มเลยอะถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย เรามาดูเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันเนาะ คือถ้าขึ้นอย่างเงี้ยก็คือเขามีครอบครัวไปแล้ว มันแนวโน้มก็คือว่าถ้าคนคนนั้นน่ะยังโสดอยู่ก็แสดงว่าเขามีคนคุย หากคนคนนั้นนะยังโสดอยู่ก็แปลว่าเขาไม่ได้โสด 100% ถ้าเขายังโสดอยู่ ถ้าเขายังโสดอยู่ ไม่มีแฟน ก็แปลได้ว่าเขามีคนคุย เขามีคนคุย เรามาดูเพิ่มเติมดวงของคุณแล้วกัน อันนี้คือการทำบุญนะคะ 6 เหรียญ การทำบุญก็เหมือนเป็นการสะสมบุญบารมี ไพ่ใบนี้แปลว่า จริงๆไพ่ใบนี้จะแปลว่ามีศัตรูก็ได้ แต่เอ๋มองว่าไพ่ใบนี้หมายถึงบาปเคราะห์ที่อยู่ใกล้ตัว เพราะมันเป็นไพ่โจรสลัด ถ้าดวงไม่ซวยจริงๆ มันก็ไม่เจอโจรสลัดง่ายๆหรอก ถูกไหม คือถ้าดวงไม่ซวยจริงๆอ่ะ มันไม่ไปเจอโจรสลัดง่ายๆหรอก คือพวกที่โดนปล้น โดนจี้ ถูกขโมยของ ถูกคนแกล้ง ถูกปล้น ถูกอะไรแบบเนี้ย ส่วนหนึ่งก็คือ เป็นบาปเคราะห์ที่อยู่ใกล้ตัว ทำให้ดวงไม่ดี ไปเจอคนไม่ดี ไปเจอโจร ไปเจอคนไม่ดี ทำบุญเยอะๆนะ ทำบุญเยอะๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ซึมเศร้า ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก อันนี้ไพ่เทวดาประจำตัวนะ The Watcher แปลว่าผู้พิทักษ์นะ คือคุณน่ะ ตัวคุณเนี่ยนะ ตัวคุณเนี่ยนะ มีเทวดาประจำตัว มีเทวดาประจำตัว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง แล้วทีนี้เรามาดูความรักในอนาคตของคุณนะ สงสัยเจอกันผ่านแอปพลิเคชันน่ะ คนใหม่ที่คุณจะเจอเนี่ยอายุน้อยกว่านะ คนใหม่ที่จะเจอเนี่ยอายุน้อยกว่านะ คนคนนี้รวยด้วยนะ หน้าที่การงานมั่นคงเนี่ย 10 เหรียญเนี่ย10 เพชร 10 เพชร รวย อาจจะสมหวังกันยากหน่อยนะ หรืออาจจะรอนาน มันก็สมหวังยากอยู่แล้วล่ะ มันก็ต้องรอนานอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหม ปัจจุบันเนี้ยคุณอ่ะอาจจะเจอพวกโจรออนไลน์สแกมเมอร์ โจรมิจฉาชีพ ในปัจจุบันเนี้ยคือคุณอ่ะ อันเนี้ยได้ไพ่สันโดษนะคะ Solitude Solitude คุณเป็นคนรักสันโดษ คุณไม่ยุ่งกับใคร มีคนคิดร้ายไหม มีจ้ะ มีไพ่เบลล่าโรซาก็คือคนใส่แซงคนใส่หน้ากาก กับความรักครั้งเนี้ยคุณปล่อยเขาไปนะ อันนี้ฟ็อกร้องไห้ มันอาจจะเจ็บนะ แต่การที่คุณเจอคนคนนั้นน่ะ เขาไม่ใช่เนื้อคู่คุณนะ มันเจ็บ แต่การที่คุณเจอคนคนนั้นน่ะ ก็คือเจอเพื่อใช้กรรมนั่นเอง ไพ่ใบต่อไปนะคะ สรุปเลยนะ คุณน่ะ ต้องพยายามทำบุญมากๆ แล้วก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นรูปพระแม่นะ วาดเป็นพระแม่ แต่อาจจะเป็นพระแม่อะไรก็ได้ พระแม่มาลี พระแม่ลักษมี พระแม่สุรสวดี พระแม่อุมา พระแม่ทุรคากาลี ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะไรๆก็จะดีขึ้นค่ะ ถ้าถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาไม่ติดต่อกลับมาหรอก ทีเนี้ย ถ้าถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหม เขามองว่าคุณเป็นอดีตอะเหมือนกับว่าเขาเป็น อันเนี้ยเป็นนักเดินทางไงเป็นนักเดินทาง เขามองว่าคุณอะเป็นอดีต เป็นเมืองที่เขาเคยไปเที่ยว คุณเหมือนเมือง คุณเหมือนเมืองที่เขาไปเที่ยว เหมือนคุณเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดไหม ไปเที่ยวพระนครศรีอยุธยา นะ ไปเที่ยวพม่าอะไรแบบเนี้ย คุณน่ะเหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่เขาเคยไปเที่ยวและเยี่ยมเยือน เป็นประสบการณ์ชีวิตที่เขาไม่ลืม แต่ว่าตอนนี้เขาอ่ะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่เขาคิดว่าใช่แล้ว คุณควรจะทำใจและยอมรับ เพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับว่าความรักที่เขาเคยมีให้คุณน่ะ ความรักที่เขาเคยมีให้คุณ มันจืดชืดเย็นชาลงแล้ว ถ้าคุณยังแบกเอาไว้อะมีแต่เจ็บค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ยังไงเอ๋ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยนะคะ